สวัสดีครับ ผมแบงค์นะครับ วันนี้ก็ มีคอนเทนต์เกี่ยวกับเจ้า คูโบต้า L สี่ศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับ พอดีเมื่อวานไปไถนาความร้อนขึ้นครับ แล้วก็ตอนนี้ผมจะทำการเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับ ก็คือเป็นที่อะไร เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ
นี่นะครับคือ เจ้าคูโบต้าผมนะครับ ความร้อนขึ้นครับ สาเหตุก็คือ อาจจะ เราใช้เกียร์ต่ำมากเกินไปเลยความร้อนขึ้น หรือเศษฝุ่นเข้าไปติดที่กรองอากาศครับ เราก็ต้องก่อน จะดับเครื่องเราก็ต้อง สตาร์ทรถทิ้งไว้ก่อนนะครับ ประมาณสิบนาทีนะครับ ค่อยดับเครื่องเพื่อให้เครื่องเย็นแล้วก็เอาไปเช็คต่อครับ นี่นะครับ จอดทิ้งไว้สักพักนะครับ เพื่อให้ ความร้อนมันลดลง เสียงเตือน ระดับอุณหภูมิเครื่องความร้อนขึ้นก็คือเริ่มลดลงแล้วนะครับ คือสตาร์ทรถไว้สักพักก่อนนะครับ คือ คืออย่างนี้ครับ คือแบบ งานมันต้องใช้เกียร์แบบ แล้วก็ต้องเร่งเครื่องอยู่ตลอดเวลาครับ คือว่าแบบนากำลังเหนียวหนึบครับ ทั้งน้ำแล้วก็ขี้เลนพอดีเลยครับ ก็ออกมาแบบประมาณนี้แหละครับ เครื่องความร้อนขึ้น แล้วก็เดี๋ยวเอาไปเช็คอีกทีนะครับ
ก่อนอื่นนะครับ เราก็ต้องเปิดฝาตัวนี้ออกก่อนนะครับ คือไข ไขตัวนี้สองฝั่งนะครับ แล้วก็เปิดฝาออก แล้วก็จะมีตัวนี้ครับ ตัวดึง เปิดขึ้นก่อนนะครับ พอดีเมื่อวานเปิดฝาหม้อน้ำไว้เลยครับ พักรถสักระยะหนึ่งก่อน จะดูว่า ทำไมถึง ลดความร้อนขึ้น หม้อน้ำก็ อยู่ที่เกณฑ์ปกตินะครับ ช่างศูนย์เขาบอกมาว่า ถ้าความร้อนขึ้นเกิดจากจะดูที่หม้อน้ำแล้วก็ ดูที่การทำงานของรถครับ แต่อีกมีหนึ่งอย่างนะครับ ที่ผมยังไม่ได้เช็คเลยก็คือ เป็นกรองอากาศตัวนี้นะครับ ปึ๊บ โอ้ดูเลยนะครับ ทีนี้ผมจะทำการเช็คเบื้องต้นไปก่อนนะครับ ก็คือ ดูที่กรองอากาศนะครับ อันนี้คือไม่ค่อยได้เป่านะครับ ได้เป่าไปครั้งเดียว คือฝุ่นเยอะมากเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการเป่ากรองอากาศ แล้วก็ เติมน้ำหม้อน้ำเพิ่ม แล้วก็ลองเอาไปใช้งานดูครับว่าความร้อนจะขึ้นอีกไหมครับ แล้วเราก็เอากรองตัวนี้นะครับ เข้าประกอบกับที่เดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเริ่มประกอบกันครับ นี่นะครับกรองที่ไปเป่าก็ประกอบไว้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนน้ำในหม้อพักน้ำผมก็เติมให้อยู่ในระดับปกติแล้วนะครับคือตัวนี้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปใช้งานลองดูว่าความร้อนจะขึ้นอีกหรือเปล่าครับ เดี๋ยวคอยติดตามชมกันนะครับ นี่นะครับ หลังจากเป่ากรองเสร็จแล้ว แล้วก็ เติม น้ำหม้อน้ำเพิ่มนะครับ ก็เอามา ไถนาตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ ไถนาแล้วก็ ผมได้ อันนี้เอาไว้ ยกล่องนะครับ ใช้ผาน พวนเราเนี่ยนะครับ ยกล่อง วิ่งไปกลับเอา แล้วก็ได้ ใช้ไปประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงแล้วครับ ก็ความร้อนปกติครับ โอเคครับสำหรับคลิปความร้อน ของเจ้า L คูโบต้า สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ ความร้อนขึ้นผมก็ได้ทำการเป่ากรองแล้วก็ ทำความสะอาด ตะแกรงแล้วก็เติมน้ำ หม้อน้ำเพิ่มนะครับที่ ลดลงแล้วก็ สำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆท่านไหนมีข้อเสนอแนะก็หรือมีอาการเป็นเหมือนกันนะครับคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับพอดีผมเป็นมือใหม่นะครับ คือ เมนต์ด้านล่างแล้วก็ข้อเสนอแนะกันได้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามคลิปใหม่ๆของช่อง YouTube BANK BUNKER ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ